ฮัลโหล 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 ได้ยินปะเนี่ย สัญญาณไม่ค่อยมีเลยอะได้ยินเปล่า อะไรวะ เสียง เสียงไม่ค่อยได้ยินเลยอะ มันเป็นอะไรช่วงนี้มือถือเป็นอะไรวะ โอ้ เสียงดังไม่ค่อยดีเลย ฮัลโหล ฮัลโหล มันไม่ มันไม่ค่อยได้ยินเสียงเลยนะ มันเป็นหลายรอบแล้วนะมือถือเนี่ย มันเป็นหลายรอบแล้วนะ โอ้ แก้ก็ไม่หาย ทำอะไรก็ไม่หาย อัปโหลดเป็นเวอร์ชั่นใหม่แล้วก็ไม่หาย หืม สงสัยจะได้ซื้อเครื่องใหม่ละมั้ง ถ้าจะขนาดนี้สงสัยได้ซื้อเครื่องใหม่แล้ว อีแก ฮัลโหล โอเค สงสัยได้ซื้อเครื่องใหม่จริงแล้วแหละ จบจบ เนี่ยอัปโหลดคลิปก็ช้า อ่ะ อัพคลิปดูอ่ะ อัพคลิปลง TikTok โอ้โห โคตรช้า เพื่อนเขาอัพ เพื่อนเขาอัพกันกี่นาทีต่อวิ อันนี้อัพโคตรช้า อัดวิดีโอถ่ายรูปก็คือแบบ ไม่ได้เรื่องแล้วเดี๋ยวนี้ภาพแตก ถ่ายรูปคือภาพแตก วิดีโอคือแบบ รับเสียงไม่ได้แล้วคือภาพก็คือแบบไม่สวยเลยอะภาพสีจืดมาก อัพดูสิ โอ้โห นานมาก นานมากเวอร์ พอพัก พอพัก เปลี่ยนเครื่อง เปลี่ยนเครื่อง